ทีนี้ถ้ามองในเชิงของโครงสร้างเชิงระบบนิดหนึ่งนะฮะ สิ่งที่เป็นตัวตนของโดนัลด์ทรัมป์ในระดับโลกขณะนี้มันได้กลายเป็นกลุ่มอุดมการณ์ใหม่ของโลกใบนี้หรือเปล่าแล้วก็กำลังกระจายตัวกันออกไปอย่างถึงขนาดนั้นไหมครับ
ใช่ครับดีมากครับทรัมป์เนี่ยนะฮะพอแพ้ปั๊บเนี่ยมีการลงข่าวว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่ง การจุดจบนะครับ beginning of the end ของกระบวนการที่คุณดนัยได้พูดถึงกระบวนการอันนี้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นใน10กว่าปีนี้เป็นกระบวนการที่เขาเรียกรวมกันเป็นศัพท์ทางเทคนิคนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าเป็น populism แต่ populism ที่เราได้ยินเนี่ยมันก็เหมือนกับที่คุณ นะฮะเบลองอะไรแต่ populism ในปัจจุบันนะฮะมันอาจจะเป็นซ้ายจัดขวาจัดก็ได้เพราะฉะนั้น populism ในความหมายของทรัมป์เนี่ยนะครับจะมีลักษณะข้อที่หนึ่ง คืออาศัยการเลือกตั้งนะครับเป็นข้ออ้างในการสร้างความชอบธรรมแต่เสร็จแล้วใช้เสียงจากการเลือกตั้งแก้ไขปัญหาให้เป็นเผด็จการเลยเช่นไม่มีอิสระเสรีในทางเสรีภาพทางด้านหนังสือพิมพ์มีการแก้ไข
ครับ ครับ
ไม่ให้มีฝ่ายตุลาการที่เป็นเอก เรียกว่าเป็นอิสระเพราะฉะนั้นนี้ก็คืออันที่หนึ่งอันที่สองกลุ่มเหล่านี้ตรงกันต่อต้านการเคลื่อนย้ายก็คือเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
immigration และต่อต้านทางด้านอิสลามต่อต้าน
ครับ ครับ
การลี้ภัย
ครับ
กับข้อ3กลุ่มพวกนี้ต่อต้านโลกาภิวัตน์พวกนี้จะสนับสนุนแม้กระทั่งบอริสจอนสันก็อยู่ในกลุ่มเล็กๆกันนั้นนะคือถอนตัวออกมาจากยุโรป
อืม ครับ
Brexit เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ3ประเด็นนะฮะก็คือไม่เคารพสิทธิเสรีภาพไม่มีการถ่วงดุลแล้วก็ต่อต้านโลกาภิวัตน์แล้วก็ต่อต้านทางด้านของอะไรครับต่อต้านทางด้านก่อนการลี้ภัยแล้วก็พูดง่ายไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของอะไรครับอิสระแต่กลุ่มเหล่านี้อาจจะมีส่วนที่เหมือนกันบ้างแต่อันนี้ไม่ทั้งหมดเช่นเป็นกลุ่มที่เรียกว่าอนุรักษ์นิยมต่อต้านการทำแท้งต่อต้านพวกเกย์ซึ่งอันนี้ทรัมป์กับทางด้านวิกเตอร์ออร์บันกับทางด้านของอะไรครับกับทางด้านของ
ครับ ครับ
โปแลนด์จะอยู่ในลักษณะเดียวกันอันนี้คือคุณลักษณะของอุดมการณ์ของที่ทรัมป์เป็นผู้นำในขณะนี้
ครับ
populism ขวาจัดนะครับในลักษณะที่ก็ต่อต้าน
ครับ
ประชาธิปไตยที่ไม่เสรีนิยมครับ
ครับครับอาศัยการเลือกตั้งสร้างรัฐเผด็จการโดยนัยยะของมันนะประมาณนั้นนะครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืม ครับครับมันไม่ทวนเข็มนาฬิกาประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเหรอครับ
จริงๆมนุษยชาติเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะเขาเรียกวงจรนะครับวงจรหนึ่งก็คือเคลื่อนจากสิ่งที่เลวร้าย
ครับ
ผมยกอย่างนะที่คุณดนัยพูดกำลังเขียนประวัติศาสตร์
ครับ
เริ่มต้นประวัติศาสตร์นะโหดีมากมีประชาธิปไตยกรีก
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วโสเครติสถูกประหารชีวิตด้วยมติของเสียงข้างมากเพราะไม่ยอมให้เขามีสิทธิเสรีภาพในการเห็นต่าง
โสเครติส
โซเครติส
นาฬิกาตัวนี้นะครับนำไปสู่การโจมตีประชาธิปไตยว่าเป็นสิ่งที่เลวนะครับแต่ว่าที่ดีก็เรียก
อืม
polity
ฮะ
ยุโรปศตวรรษที่ 6 กลับไปที่กรีกได้เห็นอะไรที่เลวร้ายใช้เวลาอีกจนถึงอีก200 ปีกว่าที่จะปรับให้มันดีได้ก็กลายเป็นประชาธิปไตยที่ดีคือประชาธิปไตยที่ดีไม่ใช่ประชาธิปไตยที่เสียงข้างมากแต่เป็นเสียงข้างมากที่เคารพสิทธิเสรีภาพที่เราเรียก
ครับ ครับ
liberal democracy
ครับ
อันนี้ก็1,100 กว่า200 ปีต่อมาขณะนี้คุณดนัยครับอย่างที่คุณพูดเลยประวัติศาสตร์หันกลับไปครั้งหนึ่งกลับไป
ครับ
อืม
สู่กรีกเพียงแต่ต่าง
อืมย้อนกลับไป
อืม
กับกรีกตรงที่ว่า ขณะนี้เราอ้างเรื่องประชาธิปไตย
อืม
อ้างเรื่องการเลือกตั้งแต่หันกลับไปสู่กรีกก็คือไม่มีเสรีภาพในการคิดอันนี้ก็คือ illiberal เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์หมุนกลับไปสู่กรีกเพียงแต่สร้างความชอบธรรมมากกว่ากรีกโดยผ่านการเลือกตั้งครับ
อืม ครับ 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 ครับ
อืม
ในบางมิติในบางด้านคล้ายๆกับยุคทักษิณหรือเปล่าถามจริงๆคล้ายๆไหมฮะ
ใช่ครับทีนี้มันมีส่วนที่จะต่างกันกับคล้ายกันเพราะว่าคำว่า
คล้ายๆนะฮะ
populism ที่เราเรียกว่าประชาสังคมนะฮะ
ฮะ
ประชานิยมนะความจริงเริ่มต้นดีนะฮะเกิดในอเมริกานะครับประมาณปลายศตวรรษที่
ครับ ครับ
19ถึงกับมีการจัดตั้งพรรคและ
อืม
Popular เป็นการเรียกร้องให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวต
ครับ ค่รับ
อต้านพวกที่เขาเรียกว่าทุนนิยมจากพวก รากหญ้าต้องการเรียกให้มีการรวมกันดีแต่ตอนหลังนะฮะมันกลายพันธุ์ไปเยอะมากเลยกลายพันธุ์กลายมาเป็นหนึ่งนะฮะเป็นการมุ่งเข้าไปสู่ประชาชนอ้างประชาชน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ที่ร้ายกว่านั้นพออ้างไปสู่ประชาชนก็นำไปสู่สิ่งที่เราเข้าใจ
ครับ ครับ
อย่างในกรณีที่พูดถึงก็คือเปรองนำไปทำให้เกิดเศรษฐกิจพัง
ครับ ครับ
ด้วยการอะไรครับปูยี่ปูยำทำให้เกิดหนี้สาธารณะ
โอเค ครับ
อันนี้คือที่มาของ populism ที่เราเข้าใจก็คือใช้เงินกวาดอันนี้เป็นพวกเศรษฐศาสตร์แต่ว่าคำว่า
ครับ ครับ โอเค ครับ
populism ในปัจจุบันมันมีการแปลงออกไปเยอะแยะแต่ว่ามีจุดเหมือนกันอย่างหนึ่ง
ครับ
เป็นการบอกอ้างประชาชนเป็นตัวอ้างและหลังสุดก็คือปัจจุบันนี้อ้างประชาชนและได้จากประชาชนคือเสียงข้างมากเพราะ
ครับ ครับ
populism ขณะนี้อาจจะเป็นทั้งขวาจัดก็ได้ซ้ายจัดแต่มีสิ่งหนึ่งเหมือนกันอ้างประชาชนและ
ครับ
อืม
populism ในปัจจุบันวันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
อาจจะไม่ใช่เป็น populism ที่เหมือนกับในสมัยของเปโรงที่ไปทำลายเศรษฐกิจพวกนี้แต่ว่าเป็นพวกลักษณะเดียวกับของกรณีของทรัมป์ครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็คือความหมายของ
อืม
populism ที่มันมีแตกกระจายออกไปมีหลายลักษณะแต่ปัจจุบัน populism จะมีความหมายหนึ่งนะฮะอนุรักษ์นิยมก็คือไม่ให้สิทธิเสรีภาพกับสตรีไม่ให้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สิทธิเสรีภาพในเรื่องของการ
ครับ
ทำแท้งสองที่ชัดๆมากที่สุดก็คืออ้างเสียงประชาชนด้วยการเสียงข้างมากแล้วก็ไป
อืม
ครับ
ทำลายสิทธิเสรีภาพความเป็น
ครับ
กลางของหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้จะเป็นความหมายของ
ครับ
อืม
populism ในปัจจุบันครับ
โอเคเอาละครับ
อืม อ่ะจะเห็นการเมืองสหรัฐชัดยิ่งขึ้นนะคะขอบคุณนะคะอาจารย์คะ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะรองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์นะคะนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐศาสตร์และก็การเมืองด้วย
ประเทศ เบิ่มๆที่ยังไม่ยินดีกับไบเดน แบ่งเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
กรณีของรัสเซียกรณีของจีนก็จะมีวาระที่ร่วมกันอยู่
จีน อืม
จริงอยู่ขัดแย้งกับทรัมป์ แต่เขาก็มองว่าไบเดนน่ากลัวกว่า
เออด้วยท่าทีที่ประกาศชัดเจนออกมาขนาดนั้นอืม
นั่นก็กลุ่มหนึ่ง ส่วนผู้นำของประเทศอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นผู้นำตุรกีผู้นำเม็กซิโกบราซิลโปแลนด์ฮังการี
เม็กซิโกบราซิล เออ เออเขาอยู่ทีมทรัมป์นะอืม
ดังนี้เป็นต้น ผู้นำของประเทศในกลุ่มที่สองเนี่ยเขาอยู่ในทีมทรัมป์
เขาเรียกว่าทีมทรัมป์ละกันเออ
แต่มองในเชิงของหลักการนะ
อืม
อาจารย์สมชายดร.สมชายกำลังจะบอกว่าในโลกใบนี้ ประวัติศาสตร์การเมืองมนุษยชาติมันย้อนยุค
เออมันย้อนกลับไปสมัยกรีกโบราณอีกรอบหนึ่งนะมันย้อนกลับไปเลยแม้จะเป็นประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งนะ
มันย้อนยุค มันได้เกิด ลัทธิที่เรียกว่าอะไรนะ populism
เออ
โอเคก็มาจากประชาชน
เออความนิยมประชาชนอืม
มาจากการเลือกตั้งแต่ใช้อำนาจที่ได้มาจากการเลือกตั้งนั้น
ค่ะ จากประชาชนจากความนิยมอืม
ไปสร้างรัฐสวัสดิการโดยเนื้อหาสาระรัฐเผด็จการโดยเนื้อหาสาระ
เออรัฐเผด็จการเออ
เหมือนยุคหนึ่ง กรีกโบราณเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมแต่
ใช่ค่ะ
นักปราชญ์อย่างโสเครติสก็ต้องถูกประหารโดยมติมหาชน
อืม
เพราะมหาชนคิดว่า แปลกแยกแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ต้องฆ่าทิ้ง
อืม อืม
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
นั่นประชาธิปไตยนะเออ
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่เรามองการเมืองสหรัฐไงมันก็จะได้เห็นภาพที่กว้างแล้วก็ชัดเจนขึ้นแล้วก็จะเข้าใจอเมริกันมากขึ้นค่ะ